งานนี้เขมรมีหน้าแหกยับ โดนช็อต feel กลางรายการดัง หนุ่มเขมรโปรโมทอาหารในรายการดังเงิบ พิธีกรทัก นี่มันอาหารไทยนะ หนุ่มเขมรรายนี้เงิบกลางรายการ เมื่อเจ้าของร้านอาหารกัมพูชา ไปออกรายการดังของอเมริกา โดนช็อต feel กลางรายการ ถึงกับพูดไม่ออก เป็นประเด็นถกเถียงกันไม่จบง่ายๆ สำหรับศึกหาผู้เป็นต้นฉบับระหว่างไทยและกัมพูชา นอกจากจะมีประเด็นของเรื่องมวยไทย กับกุนขแมร์แล้ว ดราม่ากันใหญ่โต ล่าสุดยังมีประเด็นอาหารเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วย โดยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางหลังจากผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอบางช่วงของรายการ Morning News ซึ่งเป็นรายการดังในประเทศสหรัฐอเมริกาที่เปิดโอกาสให้เจ้าของร้านอาหารมาโปรโมทอาหารโดยเทปนี้เป็นการเชิญเจ้าของร้านอาหารกัมพูชาที่ชื่อ พนมเปญนูดเดิลเชค จากลองบีช เมืองที่ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนีย แต่แล้วกลับปรากฏว่าเทปดังกล่าวมีประเด็นเกิดขึ้น เมื่อหนุ่มเจ้าของร้านได้เตรียมอาหารมาโชว์มากมายเช่น บาบา ข้าวต้มไก่ และจากโกย ปาท่องโก๋ แต่พอพิธีกรถามว่าอะไรคือความพิเศษที่คุณมี นี่มันเหมือนกับอาหารไทยเกือบทั้งหมดเลยนะ งานนี้ทำให้ฝ่ายเจ้าของร้านถึงกับอึ้ง ราวกับโดนสตัน เกิดอาการ dead air ไปชั่วครู่ก่อนจะตอบกลับไปว่ามันก็คล้ายๆกันแหละ จากนั้นก็ทำหน้าเจื่อนๆแนะนำเมนูไปตามปกติ อย่างไรก็ตาม หลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ชาวเน็ตต่างเข้ามาโพสต์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างดุเดือด โดยเฉพาะการตั้งคำถามว่า วัฒนธรรมอาหารกัมพูชาที่แท้จริงของคุณคืออะไรกันแน่ และอีกส่วนก็สงสัยว่าทำไมต้องเคลมอาหารประเทศอื่นเป็นของตัวเองด้วย ขนาดปาท่องโก๋ยังเคลมเป็นจากโก้ยเลย เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นกันดูนะคะ คอมเมนต์แรกบอกว่า ดูใน YouTube พิธีกร ชี้อาหารทีละจาน แล้วบอกชื่อทุกจานว่านี่อาหารไทยทั้งนั้นในนี่ยืนเด๋อพูดอะไรไม่ออก คงคาดไม่ถึงว่าพิธีกรจะรู้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คิดว่าพิธีกรเขาก็ปกป้องรายการเขาเหมือนกัน คำว่าลิขสิทธิ์ รู้จักกันทั่วโลกมีประเทศเขมรประเทศเดียวที่ไม่รู้จัก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนเขมรเปิดร้านอาหารไทยที่แคนาดาเยอะมากค่ะ อาหารไม่อร่อย เอาชื่อไทยไปอ้าง ทำมาหากิน ถ้าชื่อร้านอาหารเขมรไม่มีลูกค้าเลยค่ะ ไปเที่ยวเขมรสองอาทิตย์ กลับมาผอมเลย อาหารเขาสยองมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอาหารไทยเป็นที่ยอดนิยมในอเมริกาอยู่แล้ว คือ the best ของอาหารต่างชาติ การจะนำอะไรเหมือนๆกันไปแสดงให้เขาดู เขาก็รู้กันหมดนั่นแหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ล่าสุดเคลมชานมไข่มุกว่ามีจารึกบนกำแพงอะไรสักอย่าง ไต้หวันกำหมัดแล้วนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พี่ไทยเราคือไร่หมดนะ ว่าอาหารจานไหนต้นกำเนิดมาจากไหนใครโล้สำเภาเอาเข้ามา ส่วนประเทศนั้นคือเคลมจบ เรานี่แหละผู้คิดค้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าที่ออสเตรเลียถ้าใช้ชื่อว่าร้านอาหารเขมรจะไม่มีลูกค้า เจ้าของเลยใช้ชื่อร้านอาหารไทยเนียนๆไปเลย บางทีต้องระวัง อย่าเผลอไปเข้าร้านที่สวมรอยแบบนี้ล่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ว้าย เป็นการฟาดแบบกระอักเลือด คาจอทีวีเลยค่ะ ขอบคุณพิธีกรชายท่านนั้นจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ร้านอาหารไทยในเวกัส มีอยู่ร้านหนึ่งเจ้าของเป็นเขมรแกงเขียวหวานใส่แครอท ถั่วงอกถั่วฝักยาว แล้วแต่อารมณ์คนทำ เราขอเข้าไปดูคนทำห้ามเรียกเชฟ หน้ามอมแมมมาก ถามเรียนทำอาหารที่ไหนบอกว่าเคยทำร้านอาหารที่ไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนชาติอื่นปกติเวลาจะทำอาหารให้เหมือนวัฒนธรรมอื่นวัตถุดิบประยุกต์ เขาจะตั้งชื่อตามต้นตำรับเช่นพิซซ่าซูชิ หลายๆครั้งก็ไม่ค่อยเหมือนกับต้นตำรับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็คงชื่อและรูปแบบไว้ ส่วนเขมรนี่มาแปลก คือทำเหมือนไทยแล้วก็เปลี่ยนเป็นเขมรแทน แล้วก็เอาไปเคลมว่าเราเป็นคนคิดเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเคลมจนเคยตัวไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง ได้รับอิทธิพลจากไทย จนหลงคิดว่าเป็นของตัวเองทั้งหมด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พิธีกรความรู้เรื่องอาหารแน่นมากไม่เสียแรงที่ทำรายการด้านนี้คนไทย ก็เลยงานเบาไปเยอะเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเคยถามเพื่อนคนที่เป็นคนกัมพูชาที่เคยเรียนด้วยกันว่า สมมุติว่าฉันไปเที่ยวบ้านเธอ อาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของกัมพูชา ที่เธอจะแนะนำให้ฉันกินคืออะไร เขาก็เงียบไปสักพัก เราเลยยกตัวอย่างว่าของไทยก็อย่างเช่น ส้มตำ ต้มยำกุ้งข้าวเหนียวมะม่วง และบ้านเธอมีอะไรบ้าง เขาก็พยายามคิด สุดท้ายก็ตอบเราไม่ได้ เราเลยรู้สึกว่า บ้านเขาอาจจะไม่มีอะไรเด่นน่าแนะนำให้ชาวต่างชาติกินหรือไม่ก็ เขาไม่พยายามจะหาเอกลักษณ์ของตัวเองมาโปรโมทเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอบคุณพิธีกรมากเหมือนตบหน้าคาแมใส่ชามข้าวต้มไก่กลางรายการ เจอคนรู้จริงเข้าไปเป็นไงล่ะ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ กันดารเกมเขมรซวยหนัก สื่อเขมรรายงานพนมเปญขาดแคลนน้ำขั้นวิกฤตหวั่นกระทบซีเกม สื่อพนมเปญโพสต์รายงานสถานการณ์ขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ในกรุงพนมเปญเข้าขั้นวิกฤตในช่วงเข้าสู่หน้าร้อนเต็มตัว โดยการประปาพนมเปญยืนยันว่าจะแก้ไขปัญหาได้แล้วเสร็จในช่วงเดือนพฤษภาคม ก่อนการแข่งขันกีฬาซีเกม ครั้งที่ สามสิบสอง ที่กัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพในระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ โดยรายงานข่าวระบุว่าความต้องการใช้น้ำภายในเมืองหลวงของกัมพูชา ปัจจุบันอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวัน เนื่องจากกำลังเข้าสู่ฤดูร้อน แต่กำลังการผลิตในเวลานี้การประปาพนมเปญสามารถทำได้เพียง หกแสนสี่หมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ทำให้ประชาชนต้องหาซื้อน้ำใส่ถังมาเตรียมเอาไว้ ราวๆ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น เรียวต่อถัง แต่นั่นก็เพียงพอสำหรับการใช้แค่ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้น พิชชานที วัย สามสิบเก้า ปี ซึ่งอาศัยอยู่ใกล้กับตลาดในเขตชโวกวาหนึ่งทางตะวันตกของกรุงพนมเปญกล่าวว่า เธอจำเป็นต้องซื้อน้ำ เนื่องจากสายน้ำที่บ้านของเธอ ดูเหมือนจะแห้งขอด ปัญหานี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย กระทั่งเดือนมีนาคมนี้บ้านทุกหลังในละแวกของฉัน ไม่มีน้ำใช้ จนถึงตีหนึ่งหรือ สองโมงเช้า สิ่งนี้ทำให้ชีวิตลำบากมาก สมโซวาน ผู้อำนวยการธุรกิจการประปาเผยว่า เรากำลังค่อยๆแก้ไขปัญหานี้โดยได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐในพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ก้าวเข้ามาให้บริการ ส่งน้ำฟรีให้กับผู้ที่อยู่ในเป้าหมาย สำหรับโรงบำบัดแห่งใหม่จะพร้อมใช้งานในเดือนพฤษภาคม โดยจะจัดหาน้ำสะอาดเพิ่มอีก สองแสน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน จากนั้นจะตามมาด้วยการเปิดใช้งานโรงงานใหม่แห่งที่สองในต้นปี หกเจ็ด ซึ่งจะช่วยเพิ่มการผลิตน้ำให้มากกว่า หนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน โดย เฟซบุ๊ก ของการประปาพนมเปญมีการอัปเดตสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง เช่น การระงับการจ่ายน้ำประปาบนถนนหมายเลขเจ็ดชั่วคราว เนื่องจากรถบรรทุกหนัก สถานี ชนท่อจ่ายน้ำสะอาด ทั้งนี้สอดคล้องกับการเตรียมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ที่กัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพ เนื่องจากช่วงเวลาดังกล่าว นักกีฬาจาก สิบ ประเทศทั่วอาเซียน จะเดินทางไปยังกัมพูชา ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม ซึ่งจะมีความต้องการใช้สาธารณูปโภคมากขึ้น เป็นทวีคูณในหมู่บ้านนักกีฬา ซึ่งเวลานี้ก็ยังกังวลว่าจะแล้วเสร็จทันหรือไม่ด้วยซ้ำ โดยประชาชนต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้กันว่า ความพร้อมไม่มีเลย เหรียญรางวัลประเทศที่ส่งนักกีฬาไปแข่งต้องทำเอง และนำไปด้วยเปล่า โอ้ยเพิ่งเคยเห็นเจ้าภาพกีฬาที่พร้อมสุดๆก็ครั้งนี้แหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอให้นักกีฬาเตรียมน้ำไปด้วยนะครับ พักครึ่งอาจจะไม่มีน้ำดื่มก็เป็นได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นักกีฬาไทยที่ไปแข่งก็เอาน้ำไปใช้เองเลยค่ะ ก่อนไปก็จดลิขสิทธิ์ไว้ก่อนเลยนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่พร้อมขนาดนี้ยังให้เขาเป็นเจ้าภาพสุดท้าย คงไม่พ้นกีฬาอบตแหล่งงานนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เหมือนอยากจัดเพื่อเรียกเงินจากคนที่เข้ามาชมกีฬาและนักท่องเที่ยว แต่ไม่ค่อยอยากจะลงทุนเท่าไหร่นะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าจะไปลำบากขนาดนั้นก็ปล่อยให้มันชนะไปเถอะนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ปากดี ดูถูกประเทศไทยว่าอิจฉาประเทศเคมโบเดียของพวกมัน โอ้ยน่าอิจฉามากดูสภาพนะ ไม่พร้อมก็จะเสนอหน้าจัดทำไมซีเกม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่มีความพร้อมอะไรสักอย่าง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขมรบอกว่าการขาดแคลนน้ำได้ถูกบันทึกไว้ในกำแพงวัดมานับพันปีแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่พร้อมอย่าฝืนมันน่าอาย ไปแข่งกีฬาหรือไปเข้าค่ายในป่ากันแน่เนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขาดน้ำไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ อย่าเพิ่งคิดไปถึงซีเกม เห็นอยากได้สงกรานต์เอาน้ำมาจัดสงกรานต์ให้ได้ก่อนเถิดนะคะแม่ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ